สภาพนางฟ้ามีแค่คันเดียวไมล์แท้ แปดพัน กิโลเมตร สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกันกับผมนะครับนัทศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้านะครับวันนี้นะครับนัทจะมารีวิวนะครับ เอ็ม จี หก นะครับคันด้านหน้านี้เลยนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคันนี้ รุ่นย่อยนะครับ หนึ่งจุดแปด เอ็กซ์ Fastback นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมบอกไว้ได้เลยนะครับคันนี้สภาพนางฟ้านะครับไมล์น้อยมากนะครับ แปดพันสามร้อย กิโลเมตรนะครับรับประกันไมล์แท้ไม่มีกอนะครับจากรถใหม่ป้ายแดงในวันนั้นนะครับหนึ่งล้านแปดพัน บาทนะครับกับราคาพิเศษนะครับวันนี้เราขายเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับประหยัดจากรถใหม่ไปแล้วถึง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับโคตรคุ้มนะครับซื้อคันนี้ไปนะครับผมบอกไว้ได้เลยนะครับสภาพนะครับใหม่มากนะครับสำหรับโปรโมชั่นของคันนี้นะครับลูกค้าประวัติดีนะครับออกรถไม่ต้องใช้เงินนะครับฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับสามารถผ่อนได้สูงสุดนะครับนาน แปดสิบสี่ เดือนนะครับดอกเบี้ยถูกเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซื้อได้ทุกอาชีพนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ซื้อรถที่นี่นะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับของเรานะครับมีใบรับประกันตัวถังโครงสร้างนะครับการันตีรถยนต์คันนี้นะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับเดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับออปชันของเจ้า เอ็ม จี หก นะครับ หนึ่งจุดแปด เอ็กซ์ Turbo นะครับ Fastback คันนี้นะครับว่ามีออปชันอะไรมาบ้างนะครับและรถสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวตามนัทไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมนะครับออปชันของเจ้า เอ็ม จี หก นะครับรุ่น หนึ่งจุดแปด เอ็กซ์ Fastback นะครับคันนี้ว่ามีออปชันอะไรมาบ้างนะครับเริ่มจากนะครับชุดโคมไฟหน้านะครับแบบไบซีนอนนะครับด้านล่างนะครับมาพร้อมนะครับไฟ Daytime Running Light นะครับไฟส่องสว่างตอนกลางวันนะครับโลโก้ เอ็ม จี แบบโครเมียมนะครับกระจังหน้านะครับแบบซี่นะครับ ถัดมานะครับ คันนี้นะครับล้อแม็กนะครับขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับแม็กสี two-tone นะครับระบบเบรกนะครับ เอ บี เอส นะครับดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะครับ คันนี้นะครับสภาพยางนะครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับยังใช้ได้อีกหลายปีนะครับสเปคยาง สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ถัดมานะครับด้านกระจกมองข้างนะครับสีเดียวกันกับตัวรถนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับแบบ แอล อี ดี นะครับกระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้านะครับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าเลยนะครับ ถัดมานะครับมือเปิดนะครับทั้งสี่ด้านนะครับสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ขอบประตูนะครับด้านนอกนะครับ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ คันนี้นะครับสภาพใหม่มากนะครับไมล์แท้ แปดพันสามร้อย กิโลเมตรนะครับลูกค้าซื้อไปนะครับโคตรคุ้มนะครับ ประหยัดทั้งเงินนะครับจากรถใหม่ป้ายแดงนะครับคิดจะซื้อรถใหม่ป้ายแดงนะครับลองดูคันนี้ก่อนนะครับไมล์แท้นะครับ แปดพันสามร้อย กิโลเมตรนะครับ ถัดมานะครับด้านท้ายนะครับคันนี้นะครับเป็นรุ่น Fastback ห้า ประตูนะครับ ฝาท้ายนะครับเปิดประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับสามารถนะครับ เก็บสัมภาระนะครับได้เยอะมากนะครับสำหรับ เอ็ม จี หก คันนี้นะครับ ฝาท้ายนะครับตกแต่งด้วยสปอยเลอร์ฝาท้ายนะครับมาพร้อมกล้องหลังนะครับตรงนี้นะครับโลโก้ เอ็ม จี นะครับแบบโครเมียมนะครับ ไฟท้ายนะครับแบบ แอล อี ดี นะครับมาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับด้านหลังเซ็นเซอร์หลังสี่ตำแหน่งนะครับ สำหรับโฉมนี้นะครับ เอ็ม จี หก ถือว่าสวยมากๆนะครับภายนอกนะครับ ทั้งภายนอกนะครับและภายในนะครับเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อนะครับเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับแท้จากโรงงานเลยนะครับแอร์หลังมีนะครับ เบาะคู่หน้านะครับปรับด้วยไฟฟ้านะครับสำหรับ เอ็ม จี หก คันนี้นะครับภายในใหม่มากนะครับไม่ช้ำนะครับ กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับลูกค้านะครับ สนใจนะครับคันนี้นะครับสามารถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับ ออปชั่นเต็มๆนะครับซื้อไปนะครับไม่ต้องแต่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นฝั่งคนขับกันต่อนะครับ ถัดมาเลยนะครับลูกค้าครับคันนี้พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ Paddle Shift มีนะครับลูกค้าสามารถปรับเป็นเกียร์นะครับในตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับ multifunction มีนะครับ cruise control มีนะครับ ถัดมานะครับคันนี้นะครับไมล์แท้นะครับ แปดพันสามร้อยหกสิบหก กิโลเมตรนะครับไม่มีกอนะครับ ถัดมานะครับด้านจอนะครับคันนี้มีจอมาพร้อมนะครับพร้อมกล้องหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับ ระบบเครื่องเล่นนะครับมาพร้อมวิทยุนะครับระบบเชื่อมต่อบลูทูธแบบไร้สายนะครับระบบนำทางนะครับ Navigator ในตัวเลยนะครับ ส่วนแอร์นะครับคันนี้นะครับเป็นแอร์ออโต้นะครับระบบเกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับหัวเกียร์ตกแต่งด้วยหนังนะครับ ภายในหรูนะครับออปชั่นเต็มนะครับใหม่มากนะครับ สนใจคันนี้นะครับ รีบเลยนะครับ มีแค่คันเดียวนะครับ สภาพนางฟ้าเลขไมล์แค่หลักพันนะครับ รีบโทรเข้ามาเลยนะครับ ที่เบอร์ผมนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจ เอ็ม จี หก คันนี้นะครับ สภาพนางฟ้าไมล์แท้ แปดพัน นะครับ มีแค่คันเดียวนะครับ รีบเลยนะครับ มาดูรถนะครับ ได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย ห้า นะครับ และมาทดลองขับนะครับ กับผมได้ทุกวันนะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดนะครับ ได้ที่เบอร์ผมด้านล่างนี้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถของทางโชว์รูมเรานะครับ และติดตามนัดได้ใน อี พี หน้านะครับ ว่านัดจะนำรถรุ่นไหนมารีวิวกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นัดขอตัวไปก่อน และพบกับนัดได้ใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ